สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพามาทำเหรียญโปรยทานเป็นขนมบราวนี่กันค่ะ อันดับแรกนะคะ เตรียมริบบิ้นเบอร์สองตราระฆังค่ะ เราเลือกเป็นสีดำค่ะ ถ้าเป็นเนื้อสีดำตัวนี้นะคะ การพับจะเนื้อมันจะค่อนข้างอ่อนนะคะ พับยากนิดนึงนะคะ เตรียมกาวค่ะ กรรไกรค่ะ ปืนกาวค่ะ ถ้วยทรงกลมนะคะ หรือว่าถ้วยจีบกลมค่ะ เราเลือกเป็นสีน้ำตาลนะคะ เม็ดโฟมหลากสีค่ะ ตัวที่เราเลือกมานะคะ เป็นเม็ดใหญ่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเม็ดเล็กก็สามารถเลือกเป็นเม็ดเล็กได้นะคะ ริบบิ้นนะคะของเรานะคะ ตัดความยาว ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ หรือใครอาจจะตัดสัก ยี่สิบสาม นิ้วก็ได้นะคะ เตรียมเหรียญค่ะ มาเริ่มทำกันเลย อันดับแรกนะคะ ให้เราพับครึ่งริบบิ้นแบบนี้ค่ะ แบ่งไว้สองเส้นนะคะ หยิบขึ้นมาสองเส้นก่อน สองเส้นแรกนี้ค่ะ ให้เรานะคะ คล้องริบบิ้นเข้าด้วยกันแบบนี้ค่ะ ใช้ข้างขวานะคะ คล้องเข้ากับข้างซ้ายค่ะ และหยิบเส้นที่สามขึ้นมาค่ะ เส้นนี้เอามาคล้องกับเส้นที่สองค่ะ ต่อมานะคะ ให้เราหยิบอีกเส้นค่ะ เส้นที่สี่นะคะ เราจะสอดเข้าไปในช่องของเส้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาคล้องเข้ากับเส้นที่สามนะคะ จะได้เป็นฐานสี่ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นฐานสี่แบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาทำฐานแปดกันค่ะ ให้เราหยิบเส้นนะคะ เส้นข้างบนนะคะ พาดเฉียงทับไปแบบนี้ค่ะ และเส้นถัดมานะคะ เส้นนี้พาดเฉียงทับไปเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็จัดริบบิ้นให้กระชับไปด้วยนะคะ เนื้อริบบิ้นของเราค่อนข้างจะอ่อนค่ะ และเส้นนี้นะคะ พาดเฉียงทับมาค่ะ และเส้นนี้ค่ะ พาดเฉียงทับลงมาค่ะ เราเอาเส้นนี้นะคะ พาดเฉียงทับลงมาค่ะ จากนั้นนะคะ เราจัดริบบิ้นให้กระชับนิดนึงค่ะ และเส้นนี้เราจะสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ตรงนี้ค่ะ จะมีช่องให้สอดนะคะ จากนั้นนะคะ จัดให้กระชับค่ะ จะได้เป็นฐานแปดแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะใช้สี่เส้นด้วยกันในการพับนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดนะคะ สามารถวางลงได้ค่ะ เราจะเลือกเป็นสี่เส้นด้วยกันค่ะ สี่เส้นนี้นะคะ เราจะหยิบทีละเส้นนะคะ พาดขึ้นมาค่ะ เราเอาเอาเส้นที่สองค่ะ พาดทับเส้นที่หนึ่ง และเส้นที่สาม พาดทับไปค่ะ และเส้นที่สี่พาดทับไปนะคะ จะมีด้วยกันสี่เส้นแบบนี้ที่ไขว้กันอยู่ค่ะ ต่อมาเราจะใช้เส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ เส้นนี้ดึงลงมาค่ะ แล้วหยิบเส้นนี้พาดทับไปค่ะ สลับกันนะคะ ก็คือเอาเส้นล่างสุดค่ะ ดึงลงมาค่ะ แล้วก็เอาเส้นนะคะ เส้นนี้นะคะ พาดทับไปค่ะ ไขว้ทับขึ้นข้างบนแบบนี้ค่ะ ต่อมาเส้นนี้นะคะ พาดลงมา แล้วก็เส้นถัดมาพาดทับขึ้นไปค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ ดึงลงมานะคะ แล้วก็เอาเส้นนี้พาดทับขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ข้างบนมันจะมีด้วยกันสี่เส้นค่ะ ดึงเส้นล่างสุดลงมาแบบนี้ค่ะ และสามเส้นนี้เราจะใช้ในการสอดในรูช่องที่อยู่ตรงนี้ค่ะ เราเอาเส้นล่างสุดค่ะ สอดเข้าไปในช่องที่ตรงนี้ค่ะ จะมีรูตรงนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เส้นนี้ค่ะ สอดเข้าไปในช่องเดียวกันกับช่องแรกนะคะ แล้วก็จะมาโผล่ในช่องถัดมาตรงนี้ค่ะ และเหลือเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นนี้ค่ะ เราสอดเข้าไปในช่องเดียวกันกับช่องแรกค่ะ แล้วก็มาโผล่ในช่องถัดมาตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราดึงให้กระชับค่ะ จัดริบบิ้นให้กระชับนะคะ ขยุมขยุมริบบิ้นให้กระชับค่ะ ถ้าถูกต้องนะคะ ตรงนี้จะเป็นมันจะเป็นคล้ายๆลูกตะกร้อค่ะ เรียง ลายมันจะเรียงต่อกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสอดผิดมันก็จะเป็นแบบไขว้กันนะคะ จะเรียงแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ด้านนี้นะคะ เราจะมา ไขว้เส้นริบบิ้นกันค่ะ ตรงนี้นะคะ มันจะจัดยากนิดนึง เราสามารถนะคะ จัดริบบิ้นนะคะ ดึงไล่เรียงเส้นให้กระชับเพิ่มมากขึ้นค่ะ พอเราจัดเส้นริบบิ้นให้กระชับแล้วนะคะ ให้เราเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ เราเลือกเป็นเส้นนี้นะคะ แล้วก็นับไปสามเส้นด้วยกันค่ะ พาดเฉียงทับลงไปแบบนี้ค่ะ พาดเฉียงลงไปนะคะ แล้วก็พับเก็บไว้ด้านหลังค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นถัดมาค่ะ ทำเหมือนกันเลย ก็คือให้นับไปสามเส้นค่ะ แล้วก็พาดไปนะคะ ระหว่างเส้นที่สามกับเส้นที่สี่ค่ะ แล้วก็พับเก็บไว้ด้านหลังก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ เส้นถัดมาค่ะ นับไปเหมือนกันนะคะ สามเส้นค่ะ ถัดมานะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ นับไปสามเส้นค่ะ พับเก็บไว้ก่อนด้านหลังนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นด้วยกันสามเส้นค่ะ สามเส้นนี้นะคะ เราจะเอามาสอดนะคะ ให้เราหยิบเส้นนะคะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ และเส้นที่สองค่ะ สอดเข้าไปในช่องเดียวกันกับช่องแรกค่ะ จะสอดด้านบนนะคะ แล้วมันจะมาโผล่ใน ช่องถัดมาตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ และเส้นที่สามเหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าไปในช่องเดียวกันกับช่องแรกนะคะ แล้วก็จะมาโผล่ในช่องถัดมาตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราได้ครบแล้วค่ะ ถ้าถูกต้องจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเรียงต่อกันนะคะ จากนั้นเราจัดริบบิ้นให้กระชับนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้เราจะมาจัดเส้นริบบิ้นกันค่ะ จัดเส้นริบบิ้นให้กระชับนะคะ ไล่ไปทีละเส้นค่ะ และด้านนี้นะคะ เราจะสอดเก็บเส้นริบบิ้นที่เหลือกันค่ะ ให้เราหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ สอดใต้เส้นริบบิ้นนะคะ มันจะมีช่องของมันนะคะ สอดไปสอดเก็บได้เลยค่ะ การสอดนะคะ มันจะเว้นไปสามช่องด้วยกันค่ะ แต่ละเส้นนะคะ จะสอดไปตามลายของมันค่ะเราไล่สอดไปเรื่อยนะคะ ริบบิ้นสีดำนะคะ ตรงนี้มันจะค่อนข้างอ่อนนิดนึง เราจับเบาๆนะคะ ดึงเบาๆนิดนึงนะคะพอเราสอดครบทุกเส้นแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไล่จัดเส้นริบบิ้นนะคะ ดึงทีละเส้นทีละเส้นให้สม่ำเสมอเท่ากันค่ะ จะได้สวยงามนะคะ จากนั้นนะคะ ให้พลิกกลับด้านมาค่ะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ด้านนี้เราก็เก็บเส้นริบบิ้นเหมือนเดิมค่ะ จะทำให้ตัวขนมบราวนี่ของเรานะคะ กระชับสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะด้านนี้เก็บเส้นริบบิ้นไปเหมือนเดิมนะคะพอเราเก็บเส้นริบบิ้นเรียบร้อยนะคะ ให้เราไล่จัดทีละเส้นนะคะ ให้กระชับและพอดีสวยงามค่ะ ในส่วนเส้นริบบิ้นที่เหลือนะคะ ให้เราใช้กรรไกรตัดออกให้หมดเลยค่ะ จะได้เป็นลูกกลมๆดำๆแบบนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราสามารถนำเหรียญที่เราเตรียมไว้ใส่ได้เลยค่ะ ใส่ด้านนี้นะคะ ด้านที่มีรูค่ะต่อมาเราจะมาติดกาวนะคะ แล้วก็ติดหน้าขนมบราวนี่เราค่ะ เราจะติดตรงหน้าขนมของเราก่อนนะคะ ตกแต่งให้สวยงามค่ะ หรือเพื่อนๆนะคะ หรือว่าใครมีลูกปัดน่ารักน่ารักนะคะ สามารถเอามาแปะตกแต่งได้ค่ะ จะทำให้บราวนี่ของเราดูน่ารักมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะติดขนมลงบนถ้วยกันค่ะ ใช้ของเราใช้เป็นปืนกาวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมบราวนี่ สวยงามแล้วก็ทำง่ายใช่ไหมคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ